ยูชิโนดะ ทำงานในวงการ AV 2011 จนถึงปัจจุบันเริ่มเข้าวงการตอนอายุ 20 ปีวันเกิด 21 กรกฎาคม 1991 ปีมะเส็งขนาด US 33-23 32 ขนาดหน้าอกคัพ E ความสูง 155 เซนติเมตรกรุ๊ปเลือด
O.
หนึ่งในดารา AV สาวสวย อายุ 33 ปี บ้านเกิดของเธออยู่ณโตเกียว โดยเธอเป็นหนึ่งในนักแสดงที่สร้างรายได้ให้กับ FANZA มากที่สุดในปี 2018 มีขนาดร่างกายตัวเล็ก หน้าใส มีความแบ๊วเป็นที่สุด โดยเธอเข้าสู่วงการ AV ตั้งแต่ปี 2011 และเดินหน้าสร้างผลงานอย่างต่อเนื่อง ไม่กลัวว่าจะเจอศึกหนักขนาดไหน จนกระทั่งเป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนๆ เป็นอย่างมากเมื่อพูดถึงหนึ่งในดารา AV ที่มีบั้นท้ายดินระเบิดเต่งตึง ราวกับภูเขาไฟแล้ว ยังเป็นที่ถูกอกถูกใจของหนุ่มๆ ชาวไทยทั้งหลายแน่นอนว่าจะต้องมีชื่อของยูชิโนะติดอยู่ในโผรายชื่อของใครหลายๆ คนแน่นอน โดยเธอเปิดตัวในวงการ AV ในปี 2011 จากค่าย Marks Japan รูปลักษณ์ของเธอในครั้งแรกนั้น มาในทรงผมที่มีความยาวประบ่า มีใบหน้าที่แลดูน่ารักบ้องแบ๊ว และมีบั้นท้ายดินระเบิด พร้อมทำลายทุกอย่างในเดือนกรกฎาคม 2014 ชิโนดะยูได้รับการโหวตให้เป็นนักแสดง AV ยอดนิยมที่รับบทบาทหนึ่งในตัวละคร ยูกาคายโอ 0 of Place เดือนพฤศจิกายน 2018 ทาง SKY Perfect TV ได้ยื่นชื่อเธอเพื่อเข้ารับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Adult Broadcast Award 2019 Award Actress Award และได้รับรางวัล Tokyo Sports Award วันที่ 12 มีนาคม 2019 โดยเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่เธอเดบิวต์อย่างเป็นทางการเข้าสู่ AV อย่างเต็มตัว เธอก็ไม่เคยอ่านบทพูดสักนิดเลย เพราะว่าเธอต้องการให้การถ่ายทำนั้นออกมามีความเป็นธรรมชาติมากที่สุด และเค้นจิตวิญญาณแห่งความกระสันเสียวออกมาให้ผู้ชมได้สัมผัสกันทุกอนู เรียกได้ว่ายูชิโนดะมีความเป็นมืออาชีพอย่างมาก ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ